สวัสดีครับ สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ ห่างหายไปโอ้โหร่วม 2 อาทิตย์ได้นะครับ กับผู้ Football Life ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ มีเวลาปลีกตัวได้ก็มาโพสต์แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ความเคลื่อนไหวของแอดมินอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารวงในของกีฬาฟุตบอลอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ เพียงแต่ว่า นะพอไปทำงานประจำเนี่ยมันก็ ร่างกายสมองมันไม่ bright <laughs> มันไม่ relax ในการที่จะมาทำคลิปก็ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ยังให้กำลังใจทักทายกันทั้งหน้าไมค์หลังไมค์ใต้คลิป หรือแม้กระทั่งบางท่านก็อุดหนุนสินค้านะครับอ่ะพูดถึงสินค้าเนี่ยนะครับ ก็ ผมเคยพูดไว้แล้วนะครับว่าถ้า เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถคว้า 3 แชมป์ได้ แฟนเรือใบสีฟ้าเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ กับแก้วน้ำแก้วมักนะครับ นี่โลโก้ตราสโมสรแมนซิตี้ต้องเข้านะครับ ด้านนี้ท่านสามารถ ออกแบบเป็น 3 ถ้วยได้นะครับFA คัพพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ แสดงความยินดีแล้วก็ดีใจ นี่ครับจากใจของเด็กหงส์อย่างผมนะครับ ก็ แฟนแมนซิตี้นะครับก็คงจะดื่มด่ำไปกับความสำเร็จครั้งนี้ที่นำโดยชาย ผู้ที่มาจาก สเปนจากแคว้นกาตาลันใช่ไหมเป๊ป กวาร์ดิโอลา เคยพาบาร์ซ่าคว้ามาแล้วในถ้วยคว้าแชมป์ในถ้วยใบนี้ แต่กับบาเยิร์นก็พลาดไป กับแมนซิตี้เมื่อ 2-3 ปีก่อนก็พลาดไปแพ้เชลซีในนัดชิงไป 1-0 มาปีนี้ก็เจอกับทีม ที่มีเสื้อสีน้ำเงินแซมนะครับ แต่เป็นน้ำเงินดำอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลาน ก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 เช่นกันนะครับ ก็ถือว่า นัดชิงในระยะหลังๆเนาะนัดชิง UCL ระยะหลังเนี่ยสกอร์มักจะจบด้วย 1-0 1-0 ตลอดนะครับบาเยิร์นปารีสก็ 1-0 เชลซีแมนซิก็ 1-0 นะครับ แล้วก็ที่ลิเวอร์พูลแพ้มาดริดปีที่แล้วก็ 1-0 ไหม 1-0 หรือ 2-0 นั่นแหละ มาปีนี้ก็ 1-0 อีกนะครับ ถามว่าแมนซิตี้เนี่ยนะครับเท่าที่ผมติดตามมาในช่วงเอาเฉพาะ 3 ปีหลังที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ผม ว่าจะทำคลิปตอนจบฤดูกาลตอนจบพรีเมียร์ลีกใหม่ๆนะครับว่า สิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นได้ในช่วงท้ายของแมนซิตี้คือ กองหน้าเนี่ย จะไม่ค่อยมีส่วน หมายถึงว่าจะไม่ค่อยมีชื่อบน scoreboard เท่าไหร่ นะหน้าเป้าเนี่ยมีบ้างแต่ไม่ถี่เหมือนช่วงต้นหรือกลางฤดูกาล แต่จะมีนักเตะอยู่ตำแหน่งหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาเป็นตัว เบิกสกอร์ให้กับแมนซิตี้ในเกมที่สำคัญสำคัญในเกมที่เครียดในเกมที่กดดันในเกมที่ต้องการแต้ม จะมีนักเตะ อยู่ตำแหน่งหนึ่ง นั่นก็คือ ตำแหน่งมิดฟิลด์ ทุกคนลองไปไล่ย้อนดูนะ อันนี้ไม่มีการเก็บสถิติจากผม แต่ มันเป็นการติดตามแล้วก็รู้สึกแบบนั้นมาตลอด บางปี ก่อนหน้านั้นก็มี ดาวิดซินวาใช่ไหมที่แขวนสตัดที่ย้ายออกไปหมดสัญญาแขวนหรือยังไม่รู้ แล้วก็มีอิลคายกุนโดกัน มีเควินเดอบรอยมีเบนาโดซินวา มีโรรี่ โดยเฉพาะโรรี่เนี่ยนะครับ คนที่ยิงประตูชัยในนัดชิง UCL ปีนี้ให้กับแมนซิตี้คว้าแชมป์คว้าทริปเปิลแชมป์เนี่ยนะครับ ทุกคนก็ลองไปย้อนดูนะครับ ในเกม FA ครับ อิลคายกุนโดกัน ในพรีเมียร์ลีกช่วงท้ายฤดูกาลของ 3 ปีหลังที่แมนซิตี้คว้าแชมป์รวดเนี่ยพวกมิดฟิลด์จะโผล่ขึ้นมามีชื่อบน scoreboard บ่อยมาก เออร์ลิง บราวท์ฮาแลนด์ฟอร์มดังฟอร์มเปรี้ยงปร้างมากช่วงออกสตาร์ทมาจนถึงช่วงกลาง แต่ช่วงปลายๆเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวเปิดทาง เป็นตัว ชนมีชื่อบ้างแต่มันไม่ได้ถี่เหมือนเดิม แต่คนที่ จะต้องได้รับความชื่นชมหนีไม่พ้นโจเซฟ เป๊ป กัวร์ดิโอลาของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ยิ่งใหญ่มากครับ เมืองแมนเชสเตอร์ ทุกคนอาจจะใช้คำว่าแมนเชสเตอร์เป็นสีฟ้า แต่สำหรับผมเนี่ย ทั้งทวีปยุโรป ตอนนี้ทั้งทวีปยุโรปทุกคน โฟกัสแมนซิตี้แบบเต็มๆนะครับ หลังจากเป็นเต็งหนึ่งใน UCL มาหลายปีดีดัก ก็มีเหตุอันจะต้องตกรอบน็อกเอาท์บ้าง หรือเข้าชิงได้ในปีที่เจอกับเชลซีก็ เหมือนกับอาจจะยังตื่นๆ จริงๆในเกมกับอินเตอร์เนี่ย นักเตะแมนซิตี้ก็มีข้อผิดพลาด จะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่นักเตะแมนซิตี้พลาดในบริเวณหน้ากรอบเขตโทษของตัวเอง แล้วโดน อินเตอร์มิลานฉกไปยิงเนี่ยนะครับ เป๊ปถึงขนาดเข่าทรุดลงไปอยู่กับพื้นเลยนะครับ ลงไปคลานอยู่กับพื้นลุ้นเลย นะครับ พอนักเตะช่วยกันบล็อก เซฟเอาไว้ได้เนี่ย ก็โล่งไป เกมมันค่อนข้างตึงเครียดนะครับ อินเตอร์มิลานก็พยายามที่จะสู้ได้ดี ส่วนแมนซิตี้ก็ทำให้เห็นว่า พวกเขาต้องการแชมป์ เพราะนี่คือการเข้าชิงครั้งที่ 2 ในยุคเป๊ปมาคุม แล้วก็น่าจะเป็นครั้งที่ 2 ของแมนซิตี้ในประวัติศาสตร์ ถ้าไม่ได้ก็ แหมมันอาจจะ fail อาจจะถึงขั้น สติแตกไปเลย แต่พอมันได้ทุกอย่างมันก็โอ้โหว้าว นะครับ จำสถิติคว้าทริปเปิลแชมป์ถ้วยรายการเมเจอร์สำคัญสำคัญเนี่ยเทียบเท่าแมนยูในปี 1999 นะครับ ส่วน แฟนทีมไหนจะมองว่า ปีไหนมันดีกว่ากันนะปีที่แมนยูเป็นแชมป์เป็นทริปเปิลแชมป์ ดูดีกว่าแข็งแกร่งกว่าหรือของเป๊ปดีกว่า ถามผมเป็นกลางผมแฟนลิเวอร์พูล ผมรู้สึกว่า มันไม่ควรที่จะมาเทียบกัน เพราะปี 1999 แมนยูเขาก็ มีความผสมผสานลงตัวนะครับมีหัวจิตหัวใจเรื่องวิญญาณมีประเด็นดราม่าอะไรในช่วงท้ายเกม นะครับแต่ของซิตี้เนี่ยมันก็ ถูกวางรากฐานแข็งแกร่งมาอย่างยาวนาน นะครับตั้งแต่เป๊ปเข้ามาคุมหรืออาจจะเรียกว่าก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับเป็นการเปลี่ยนถ่ายทั้งตัวผู้จัดการทีมทั้งเจ้าของสโมสรและนักเตะ ได้อย่างลงล็อกลงตัวซึ่งถ้าเทียบกันมหาอำนาจลูกหนังที่มีเจ้าของรวยติดอันดับ 1-2 ของโลกเนี่ยนะครับ ก็กลายเป็นว่าแมนซิตี้ คว้าถ้วยบิ๊กเอียนะครับถ้วยหูใหญ่ของยุโรปได้ก่อนปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับปารีสเคยเข้าชิงหนหนึ่งกับบาเยิร์นก็ไปแพ้ ซึ่งถ้าเทียบกันเรื่องของ ค่าเหนื่อยนักเตะค่าตัวนักเตะ มูลค่าเงินลงทุนที่เสียไป ผมมองว่าซิตี้ ใช้เงินเป็นมากกว่า ปารีสอันนี้แฟนปารีสจะน้อยใจนะแค่ยกตัวอย่างเปรียบเทียบทีมรวยๆให้เห็นว่าอ่ะแมนซิตี้ประสบความสำเร็จแล้ว นะครับส่วนปารีสปีนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับมันก็ไม่รู้จะแพ้แตกหรือเปล่าแล้วก็ผู้จัดการทีม ดังๆอย่างเป๊ปเนี่ยนะครับจะมีโอกาสไปคุมปารีสหรือเปล่าผมไม่ทราบเพราะว่า ลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยมันมีทีมที่ บทขยี้บี้กันเนี่ยมีไม่กี่ทีมแม้ว่าปีนี้ลองจะดูดีขึ้นมานะครับแพ้ ปารีสแค่ 3-4 แต้มในช่วงท้ายฤดูกาลแต่ก็เป็นเพราะว่าแต้มมันห่างมานานแล้วนะครับ มันก็มาตัดสินอะไรมากไม่ได้ นะครับแล้วเป๊ปเองเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ ต้องการความกดดันต้องการคู่แข่งที่แข็งแกร่งมาเพื่อทำให้เขายกระดับตัวเองและลูกน้องและทีมที่เขาคุมเนี่ยมันไปอีกระดับหนึ่ง นะครับซึ่งผมก็มองว่าเป๊ปก็มีความสุขที่ได้ ทำงานอยู่ที่เรือใบที่แมนซิตี้ที่เอติฮัดนะครับ ส่วนแชมป์ยุโรปอื่นๆนะครับยูโรปาลีกโจเซ่ มูรินโญ่ The Special One ทุกคนก็ทราบกันไปแล้วนะชิงก่อนเลย นะครับ ก็ไปแพ้จุดโทษของเจ้าพ่อเซบีย่าก็กลายเป็นว่า เซบีย่าคือทีมเดียวที่ทำให้มูรินโญ่เสียสถิติในการเล่นนัดชิงได้ก็ถูกสุดยอดจริงๆเจ้าพ่อจริงๆนะเซบีย่าไม่ว่าผู้จัดการทีมจะเก่งไม่เก่งมาจากไหนเป็นใครนะครับขอแค่ชื่อเซบีย่าเท่านั้นแหละ โอ้โหขาสั่นลิเวอร์พูลก็เคยโดนนะครับในยุคแรกปีแรกที่ JK มาคุมก็นำก่อนแต่ก็สุดท้ายแพ้เซบีย่า 3-1 แล้วหลังจากนั้นก็ ยาวเลยครับเซบีย่ายาวเลย นะครับก็แสดงความดีใจด้วยนะครับก็ปีหน้าเซบีย่าในลาลีก้าเนี่ยอยู่กลางๆตารางนะครับพอๆกับโรม่านั่นแหละ สุดท้ายก็พอชนะนัดชิงยูโรป้าก็ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าได้นะครับสเปนก็ไป5ทีม นะครับ ส่วนถ้วยใบเล็กสุดยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกที่เพิ่ง เปิดหัวจัดการแข่งขันได้ในช่วง 2-3 ปีหลังก็เป็นทางด้านของเวสต์แฮมนะครับจากอังกฤษเอาชนะอิตาลี กันโชอีกแล้วจากฟิออเรนติน่าไปแบบสุดมัน2-1 ก็ถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มในลีกพอๆกันนะครับไม่ได้เปรี้ยงปร้างไม่ได้อะไรแต่ในคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยมาเรื่อยๆจนถึงนัดชิงก็สู้กันได้แล้วก็เป็น จาร์รอดโบเวนที่เป็นฮีโร่นะครับก็เท่ากับว่าอังกฤษเนี่ยชิงไป2รายการก็ได้2ถ้วยนะครับเวสต์แฮม ฤดูกาลหน้านะครับในพรีเมียร์ลีกไม่ติดอันดับไปเล่นสโมสรยุโรปแต่พอได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกปุ๊บฤดูกาลหน้าก็ไปเล่นยูโรปาลีกนะครับก็ยูโรปาลีกอังกฤษฤดูกาลหน้าก็จะมี3ทีมนะครับลิเวอร์พูลไบรตันแล้วก็ เวสต์แฮมนะครับ ส่วนแชมเปี้ยนส์ลีกก็อย่างที่บอกแมนซิตี้ก็ได้ไปนะครับ ส่วนข่าวของลิเวอร์พูลก็ทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกันนะครับไม่พูดก็ไม่ได้ตอนนี้สอยอเล็กซิสแม็คอัลลิสเตอร์นะครับ number 10 number 10 ทางไหนดีทางนี้นะมา <laughs> ส่วนหมายเลข10เลยครับเจ้าตัวบอกว่ามีโอกาสที่เลือกหมายเลข8ซึ่งเป็นเบอร์ตำนานของพี่เจิดแต่ก็เลือกหมายเลข10ดีกว่าเคยใส่กับทั้งทีมชาติอังกฤษโทษทีทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกนะครับแล้วก็กับ ไบรตันนะเคยใส่ ก็เลือกหมายเลข10ว่างพอดีนะครับตั้งแต่มาเน่ย้ายออกไปส่วนเบอร์อื่นๆก็เดี๋ยวรอประกาศแล้วก็ช่วง มิถุนายนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ อีกไม่กี่วันเผลอๆก็สัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับน่าจะมีตาราง การแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023-2024 คลอดออกมาเดี๋ยวก็รอลุ้นแล้วกันว่าใครจะเจอใครนะครับรวมถึง การ ลุยตลาดนักเตะของสโมสรที่พวกเราเชียร์นะครับลิเวอร์พูลก็มีตัวเต็งหลายคนมากครับหลังจากได้อเล็กซิสทั้งเคเฟรนตูรามทั้ง อะไรอ่ะโอ้จำไม่ได้ ชื่อใครแบ็คขวาของบาเยิร์นอ่ะอีกคนติดอยู่ปากนั่นแหละชื่อสั้นๆนะครับแล้วก็ มิดฟิลด์อีก 2-3 คนอ่ะที่มีชื่อมีข่าย คือกองหน้าเนี่ยฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะไม่ค่อยมีข่าวมากนักเพราะว่าเท่าที่มีอยู่นะครับถ้าไม่มีใครเจ็บ ผมคิดว่ามันก็น่าจะพอในการสู้ศึกฤดูกาลหน้าเพียงแค่ต้องไปรับความคมไปฝนความ เด็ดขาด นะครับใส่ความมั่นใจเข้าไปทั้งโมซาร่านี่ก็ตัวหลักอยู่แล้วนะครับกักโป นูนเยสหลุยดิอาร์โชต้า5คนเนี่ยมันพอสำหรับกองหน้าผู้ดาวรุ่งเข้ามาผสมผสานอีกนะครับมิดฟิลด์คือผู้ที่เราคือตำแหน่งที่เราต้องอัดตัวใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มหลังจากที่เสียจ่าเจมไปให้กับไบรตันหมดสัญญาย้ายไปไบรตันฟรีนะครับนาบีเกต้าก็ย้ายไปร่วมทีมเวเดอร์เบรเมนส่วนออกเลตแชมเบอร์เลนเหมือนจะยังไม่เห็นว่าร่วมทีมไหนนะครับก็ออกไป3คนนะครับรวมถึงพวกเก่าๆอย่างเฮนเดอร์สันฟาบินโญเตียโก้คันทาร่าเนี่ยก็เป็นพี่เลี้ยงไปถือว่าเป็นพี่เลี้ยงไปเราก็ต้องเติมตำแหน่ง3คนเนี่ยเผื่อเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็มีเคอร์ติสโจนส์ฮาวิเอเรียตคาวันโยก็ยังลูกผีลูกคนว่าจะถูกปล่อยยืมจะขายหรือยังไงแต่ ดูแล้วเพิ่งซื้อมานะคิดว่าคาวันโยเนี่ยถ้า ไม่มีทีมไหนยืมผมเชื่อว่า JK น่าจะเก็บไว้ผมไม่อยากขายฟรี นะคงไม่อยากขายขาดนะครับ กองหลังก็มีข่าวที่บอกว่าแบ็คขวาจากปาวาใช่ไหมจากบาเยิร์นนะครับที่จะเอามา คาดหวังแฟนลิเวอร์พูลหลายคนคาดหวังว่าซื้อมาแทน เทรนต์อาร์โนแล้วก็ขยับเทรนต์อาร์โนขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์หนึ่งในมิดฟิลด์นั้นก็ทำให้มิดฟิลด์ของเราเนี่ย มันก็มีสต็อกเพิ่มเข้ามา1คนก็ประหยัดเงินเนี่ยครับถ้าพูดถึงว่าถ้ามันลุยตลาดจะต้องไปแข่งแย่งเสียเงินเสียทองแข่งกับทีมอื่นแล้วก็ดันเทรนต์ขึ้นมาก็ได้ละ1คนใช่ไหมครับได้อเล็กซิสแม็คอัลลิสเตอร์มาเรื่องหนึ่งได้เทรนต์อาร์โนมาเรื่องหนึ่งโอ้โหแล้ว2คนนี้เปิดบอลเปิดป้อน killer pass นี่หายห่วงทั้งสั้นทั้งยาวถูกไหมครับปาวาก็ลงมาเล่นแบ็คขวาไปแล้วก็ได้ เจ้า คาวิน แรมซี่เฮ้ยไม่ใช่นั่นแหละ แบ็คขวาจากอเบอร์ดีเนี่ยเจ็บนอนหมออ่ะก็มาเป็น backup หรืออาจจะไปซื้อเพิ่มหรือจะตัวไหนยังไงก็เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับในดีลของปาวาเนี่ยยังไม่ชัวร์แม้ว่า แหล่งข่าวจะบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งในการที่จะคว้าตัวก็ตามนะครับแล้วก็ยังมีมิดฟิลด์อีกหลากหลายคนก็เดี๋ยวรอลุ้นกัน ส่วนเซนเตอร์ฮาฟนะครับตอนนี้ยังไม่มีใคร ย้ายออกนะครับไม่ว่าจะเป็นโจโกเมสหรือเจลมาติปนะครับ ก็เท่ากับว่าถ้า2คนนี้ยังอยู่บวกกับโกนาเต้และฟานไดก็อาจจะพอในฤดูกาลนี้แต่ถ้าเกิดมันมีใครเจ็บขึ้นมาอีกโดยเฉพาะโกเมสกับมาติฟที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอยู่อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ ใจผมก็อยากจะได้มาอีกสักคนสำหรับเซนเตอร์ฮาฟนะครับส่วนผู้รักษาประตู เควินเคเลเฮอร์จะออกไม่ออกนะครับถ้าออกก็จะขายขาดไม่ว่าจะออกแบบไหนนะไม่ว่าจะขายขาดหรือปล่อยยืมก็ควรที่ต้องมีอีกหนึ่งคนเข้ามาซึ่งผมก็เชื่อว่าทีมงานก็คงจะกำลัง สรรหา นะครับพิจารณากันอยู่อ่ะ Never give up ครับ You will never walk alone ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับพ่ออุ้ม Football Life ไม่ได้หายไปไหนครับทำงานประจำมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันแต่อาจจะไม่ได้ลงปุ๊บปั๊บทันทีทันใดนะครับแต่มีเวลาก็ มาจวดกันมาจอยกันเหมือนเดิมนะครับ พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเริ่มที่วันแม่เลยนะครับ12 สิงหาเพราะว่าไม่มีรายการฟุตบอลโลกมาคั่นเหมือนปีที่แล้วที่เริ่ม ที่จะเริ่มเร็วนะครับปีนี้ก็ 12 สิงหาลิเวอร์พูลก็มีคิว pre-season อะไรเดี๋ยวก็ค่อยๆทยอยออกมาส่วนโปรแกรมพรีเมียร์ลีกก็อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวรอเดือนมิถุนายนนี้แหละรู้กันแน่นอนนะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ไปแล้ว สวัสดีครับ